ธรรมะตามฮอยอิสาน ตอนที่สี่ เด็กมื้อนี้เป็นผู้ใหญ่ในมื้อหน้า เฮาสิเป็นแบบใด แบบที่เฮาได้ช่วยเหลือคน อ่า หรือว่าจะแบบให้ความสนุกในเสียงเพลง กล้าแสดงออกในทางที่ดี เป็นที่ฮักของคนอื่น อ่า หรือว่าเฮาสิเป็นแบบชอบหาเรื่องต่อยตีกันเป็นนักเลงประจำหมู่บ้านให้คนเขาสาปแช่งบ่เว้นแต่ละมื้อแต่ละเว็น หรือว่าคอยรังผลาญพ่อกับแม่ทำให้พ่อกับแม่ต้องเสียอกเสียใจอยู่ทุกวี่ทุกวัน เฮาก็สิเห็นกัน หรือว่าแบบบ่ทำมาหากิน อ่า บ่ทำการทำงาน บ้านก็บ่กลับขยับก็เป็นเมา ติดหมู่ติดพวกเที่ยวกลางคืน อ่า สังสรรค์ อ่า เสเฮฮาไป แต่สิ่งเหล่านี้ก็เกิดจากการอบรมเลี้ยงดูของผู้ใหญ่ อ่า บางคนเลี้ยงดูแบบตามใจ เห็นลูกทำผิดก็ยังส่งเสริมคอยให้ท้าย อ่า บ่เคยดุด่าว่ากล่าวตักเตือน จนบ่สามารถที่จะบอกสอนลูก ของเจ้า อ่า เจ้าของได้ คำโบราณว่ารักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี ก็ยังต้องใช้อยู่ อ่า ทุกมื้อ ผู้ใดที่โดนพ่อกับแม่ตี คอยอบรมสั่งสอน อ่า ให้เห็นคุณค่าของความทุกข์ความยาก ต่อสู้ดิ้นรนหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นในยามทุกข์ยามยาก อ่า พ่อแม่ก็สิดีใจหายห่วงหายกังวล เป็น อ่า เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยบ่มีผู้ใดบ่ฮักลูกของเจ้าของ อ่า มีแต่ลูกล่ะ อ่า ที่คิดว่าพ่อกับแม่เนี่ยบ่ฮัก บ่ดูแล บ่ห่วงใย ลูกบางคนก็ไปทำงาน อ่า อยู่เมืองกรุงหรือกรุงเทพ ปล่อยให้พ่อกับแม่นี่ลำบากอยู่ตัวคนเดียว บ่เคยกลับมาหาหรือว่าส่งเงินให้ท่าน เนี่ย บางท่านเมื่อคิดได้ อ่า บางคน อ่า คนที่เป็นแม่ก็ต้องเดินทางมาหาลูกเอง กว่าสิได้เจอลูก คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องทุกข์ใจจนเป็นบ้าหรือว่าขาดสติไป อ่า ก็มีตามที่เราได้เห็น อ่า คน อ่า เฮาก็ต้องระวัง อ่า มันสิสายเกินไป ก่อนที่เฮาสิคิดได้เด้อลูกหลานเอ้ย เพราะฉะนั้นลูกๆทั้งหลายที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้นให้พากันตั้งใจใหม่ให้ลองคิดเบิ่งว่า อ่า คนเฮาเกิดมาทำความดีอิหยังไว้บ้าง อ่า ช่วยเหลือไผบ้าง เมื่อเฮาตาย เมื่อเฮาบ่มี อ่า ตัวตนมีชีวิตอยู่ เฮาฝากอิหยังเอาไว้ แล้วชีวิตเฮาจะสู้สัตว์บางตัวได้จั่งใดถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ก็เฮาบ่ทำความดีแม้แต่สัตว์บางตัวแข้บ้านเฮานี่ตายไปแล้วยังเหลือหนังทำประโยชน์หนังของแข้หรือจระเข้เนี่ยกระเป๋าก็ยังเฮ็ดได้ขายเป็นราคาแสนเป็นล้านไปก็มีที่นี่งาช้างช้างนี่เมื่อตายไปเขาก็ยังเหลืองาที่เอาไว้ประดับประดาตกแต่งเพื่อความสวยงามแม้กระทั่งนกยูงก็ยังเหลือขนที่มอบความสวยงามคือขนเอาไว้ประดับประดาตกแต่งบางสถานที่ก็ตกแต่งไว้ตามวัดให้คนได้เห็นได้ชื่นได้ชมเนี่ยเห็นบ่กวางก็ยังเหลือเขาเอาไว้ตกแต่งสถานที่ราชการต่างๆเช่นโรงแรมเนี่ยรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศร้านกาแฟเนี่ยแม้แต่เขาเป็นสัตว์เดรัจฉานเองเด้นี่แพะแกะก็ยังใส่ขนไปทำประโยชน์ทำเป็นเสื้อกันหนาวผ้าห่มทำเป็นพรมที่นอนห่มได้เพื่อคุมความหนาวเอาไว้ตามบ้านตามคฤหัสถ์แม้แต่ควายควายที่เขามีบุญคุณทำให้ไถนาบางคนอาจจะมองว่าเขามันบ่มีคุณค่าเนี่ยแต่ว่าเขาของควายเนี่ยยังเป็นของที่มีคุณค่ามีประโยชน์ประดับประดาสวยงามได้นี่แหละเพราะฉะนั้นเฮาทั้งหลายจงทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ตอบแทนคุณแผ่นดินคุณบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ที่เคยอบรมสั่งสอนเฮาเมื่อเฮาตายไปให้มีคุณค่าเหมือนกับสัตว์ที่ได้กล่าวมาถึงจะสมกับเฮาได้เกิดเป็นมนุษย์ผู้ที่เขาว่าเฮาเป็นสัตว์ประเสริฐขอเจริญพรและก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีส่วนแห่งบุญนี้ภาพและวิดีโอที่ใส่บ่มีเจตนาเป็นอย่างอื่นนอกจากนำมาเป็นข้อคิดเตือนใจให้ทุกท่านได้รับชมเกิดสติปัญญานำพาชีวิตให้รู้จักบาปบุญคุณโทษกตัญญูหลักในบ้านเกิดเมืองนอนและบ่ประมาทในการใช้ชีวิตบรรยายธรรมอีสานเรียบเรียงตัดต่อโดยวังสาปีติอุทยานทุ่งจาริธรรมไพบูลย์ผลสุขจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมีคุณไตตินและก็คุณคมแสงบำรุงเป็นผู้อุปถัมภ์